สวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อย คนไกลบ้าน CHANNEL <laughs> สบายดี เสียงแจ๋วๆมาอีกแล้วพี่น้องมาพบมาพ้อกันเก่าซึ่งมื้อนี้สาวน้อย สิไปเที่ยวทะเลจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีเร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
จะไปไส
ไปเที่ยวทะเลจ้า
เที่ยวทะเลบ่ เอ้า
สวัสดี
ครบยัง
ตื่นเต้นปะ ที่ได้ไปเที่ยวทะเล
ไอ้ หมดยัง
ตื่นเต้นแฮง
พวกกระเป๋าหมดยัง
หมดแล้วจ้า
ถุงอ่ะ ถุงสำหรับใส่อ้วกอ่ะ
ใครจะอ้วกคันนี้ไม่น่าจะอ้วกแต่คันนี้น่าจะอ้วก
หาถุงไปเลย
จะไปกับเจ๊กับเฮีย
จ้าเด็กๆ
มีทอนไหมอ่ะ
พอแล้ว
ไม่เอาคราวหน้าไม่ไปทำแล้วนะ
ทำเอาไปเถอะให้ไปยังแต่งตัวไม่เสร็จเลยจะไปกันแล้วเหรอจ๊ะ
ไม่เป็นไรจะเกาะท้ายไปนะ
เกาะท้ายเกาะล้อ
ไม่บอกที่บ้านเจ๊มีกระเป๋าหลายๆเอากระเป๋าไปไหม ทัน เดี๋ยวไอ้ใครจะนั่งไหนเนี่ย
เอาแมสเลย
ไม่มีใคร
เดี๋ยวไอ้พวก ไอ้นั่นมันจะกลับ
เที่ยวให้สนุกนะคะ
ปิดหมดเลยถอดปลั๊กออกหมดเลย
พี่พันธุ์
โหเจ๊ขับรถเองเลยดูดิ
คนเยอะไหมลูก
เบาๆค่ะ
เออ ที่หนังคันนั้นใช่ไหม
ไปด้วยได้ไหมคะ อยากไปจังเลย
คันนั้นจะมีแอร์ค่ะ ใครจะขึ้น
ปลาเป็ดนั่งหน้าเหรอ
ไปไหน
ถามเบอร์ก่อน อุ้ยอะไรไม่สวย ขอบคุณค่ะ
แล้วไปนี่ให้พรนั่นน่ะไอพรคนสวยน่ะ
ไอพรคนสวย
ไอ้นี่แบบอิสลามอ่ะ มันจะชอบไหมแดดมันแรงอ่ะ ชอบอ่ะไอ้ข้างหลังนี่มีอีกนี่มีเปิดนี่เปิดข้างหลังน้อย
ฮะ
น้อยมาเปิดข้างหลังตั้งหลายใบนี่เขาไม่มี
สนุกกันเลยจ้า
ชอบแบบไหน เออไปเลยไปเลยไปเลือกกันเลยไป แล้วมีลูกฟูกอีกใบนึงเนี่ยพร พรมีลูกฟูก
แบบนี้เท่นะทำไมไม่ชอบอ่ะ
เออเนี่ยไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่รู้จักของสวยซะแล้ว
เออนั่นแหละไอ้น้อยใส่งามน้อยถ่ายรูปเด็ดเลยเออเอาไปนั่นให้ใครเผื่อใครพรขาวเอา เออพรขาว พรขาว
พรขาว
พรขาว งาม
งามโอเค
โอ้ยงามปัดข้างหน้าหน่อยงามต้องเลย
งามเหมือนปัตตภี จะไปเที่ยวทะเลกัน
เอ้ยเทียนจะใส่ไหมไม่ให้ขี่เขากันนะเนี่ยไปไปขึ้นรถจะได้กินส้มตำกัน
อุ้ยเออหมวกนี่เท่ดี
สวยสวยสวยให้ไปเลยน้อยไปหลายถุงจังๆเลย เดี๋ยววันนี้จะให้จับฉลากนะมีเสื้อมา4 ตัว
ไม่จับฉลากอ่ะ
เพราะว่า ลูกไม่ให้ใส่ลูกบอกโป๊ มี4 ตัว
หนูสละสิทธิ์จะถ้าโป๊แล้ว หนูขอสละสิทธิ์นะถ้าโป๊แล้ว
ดูเรียบร้อยสวยนะน้อย น้อยใส่สวย ไม่ร้อน แล้วก็ว่างกันอ่ะเดินเดินย้อนไปอ่ะเดินย้อนไปตรงนู้นอ่ะ มันจะมีขายของเป็ดเตล็ดเยอะแยะ พันสบายดีนะ คิดถึง เดี๋ยวสเต็กได้กินเจอกันมากินสเต็กไก่นะ ก็พอกินได้อะก็คิดว่าอร่อยแหละ
อ่า
หืม จะได้ไม่อ้วนกัน ไม่รู้จะขายอะไรขายสเต็กดีกว่าเที่ยวนี้ขายแน่นอนขายยาวเลยไม่เลิกแล้วแก่แล้ว
ยาวเลยใช่ไหม
ฮะ
ขายาวเลย
ขายยาวไม่ทำแบบของเล่นเหมือนที่ผ่านมาแล้วที่ผ่านมาไอ้ปากซอยก็ขายของเล่น ผลสรุปก็คือเหนื่อยไม่ได้กำไรหรอก เที่ยวนี้ต้องเอาจริง
และใครทำตรงนั้น
ตั้งไหน
ตรงหน้าโรงพยาบาลอ่ะ
ก็ให้ เมียสงกรานต์แม่หม่ำมันไปจะได้เลี้ยงลูกมันไป
อ๋อ
จะได้ไม่มีปัญหาน้อย
เจ๊สงกรานต์หนูว่าจะเอาน้องชายหนูมา
เอามาดิถ้าเอามาข้าจะได้บอกไอ้แก้วไม่ต้องไอ้นี่ไม่ต้องเอาคนมาเพราะเจ๊จะทอดสเต็กสเต็กของเจ๊ไม่ยากเลย หมูหมักมาเรียบร้อยแล้วไก่หมักมาเรียบร้อยมีก็มีหั่นผักน้ำสลัดก็ซื้อสำเร็จ
เอาไม่ใช่มาปั่นบิงซูเหรอ
อ๋อเออเออ
เพราะว่าพี่ตินไม่อยู่ไง
ใช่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 เออเออได้ได้ได้
เพราะเวลาคนเยอะ
มันชอบคืนไม่นอนไอเราคิดในใจให้แม่งไปทำงานเช้าเลิกกลางวันดีกว่า
ๆตอนนี้ยิ่งกว่าอะไรแล้วตอนนี้อะยิ่งกว่าเดิมอีกหนักกว่าเดิมอีกเห็นแต่ตาแล้วตอนนี้
มันจะ ทำไมอ่ะ
<laughs> เขาได้นอนหรือเปล่าอะ
ไม่รู้มันช่างมันชีวิตมันสอนแล้วว่าแล้ว มันไม่ค่อยนอนเหรอพักเนี่ย
ดูเห็นผอมขอบตาดำอยู่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวนะเจ๊จะด่ามันนะถ้าไปสูบกัญชาอะไรเมื่อไหร่นะ
ไม่น่าจะทันนะ
มันผิดหวังไอ้อ้ออ่ะไอ้น้อยเอ้ย
ผิดหวัง
อ้ออ้อมีแฟนใหม่แล้วมั้ง
น่าจะมีแล้วล่ะ
ฮะ
น่าจะมีแล้วล่ะ
อืม
ไหน
โอ้ไม่อยากจะโม้เลยอ่ะมาทีหลัง
มาฮอดแล้วพี่น้อง นี่คือเจเนาะจ้ะ นี่ของเต็มรถ มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องไป ไปกันเลย ไปกันเลยจ้ะทุกคนจ๋า ป้าของเต็มรถ สุดยอดอีดี ย้ายบ้านวะอ้าย ย้ายบ้านวะ ย้ายไปอยู่เกาะ เกาะหยัง เกาะผู้ชายอะ
ไปเก้าใหญ่เก้าก็เด็กเนี่ย เด็กที่ไง เออ ขอบคุณมากเนี่ย ขอบคุณมากนะขอบคุณค่ะ เก้าคนเท่าไหร่ 2,700ใช่ไหม
เจ็บหลังอยู่เหรอเรียนถับเติงแขนถับเทิงขาถับเทิงแขนมัน
เป็นยังไงล่ะหนูตื่นเต้นปะจ้า
ตื่นเต้นหลายจ้าบอกให้พ่อทะเลเธอบ้านนอก
ไม่บอกเป็นครั้งแรกเลยป่ะนี่
ไม่เห็นเป็นครั้งแรกเลย
ที่มาทะเลเห็นบ่ งามบ่
อ๋อเรือลำบักไง
ทะเล
บักคัก งาม
งามบ่
งาม
โอ้ยลมพัดเย็นดี
ลงไปลินติล่ะ หอดแล้วได้นี่หาดนี่ลงไปลินติ มันลินได้นี่ลงไปรอด หอดแล้วพี่น้องหอดแล้ว เดี๋ยวสิขามไปฝั่งนั้นเนาะจ้ะ สันอันนี้ยังบ่แม่นบ่ลินได้หญิง หญิงมันก็สิงามได้จังไดยังบ่ฮอดหาดได้หญิง
คนหญิงกูก็เล่น
เออทำไม เออ มันยังบ่แม่นได้หญิง สติค่ะหญิงสติ อ่ะลงไปลินติล่ะค่ะเธออยากลง แต่เธอลินได้ได้หัน แต่กี้เธอก็ไปงมหอยแบบสิแหละน้ำขุ่นๆแบบสิแหละ <laughs> เธอจำได้บ่
จำได้จำได้
ก็ลงไปลินเบิ่งอันนี้ค่ะหันเห็นบอกเขางมหอยเธอเห็นบ่ นั่นนี่ๆหันแล้วโยนลงไปแล้ว
พวกของอ่ะเราไม่เอา ภาษา
นั่งนั่งนั่ง
เปิดหน้าเยอะๆเนี่ยเพียง
ตอนแรกร้อนมากแบบ
ไปกินข้าวมาเที่ยวทะเลพี่น้อง มาเที่ยวทะเล เอาติ๊บข้าวมานำ ไปใส่กับบ่อดตายเด้อพี่น้องเด้อไปใส่กับมีกระติบข้าวนี่ ไปใส่กับบ่อดตายพี่น้อง
แล้วไม่เรียนหนังสือเหรอลูก ทำไมไม่เรียนจบแล้วเหรอ
บ่ไหวบ่ไหว เพื่อมันกระแทก ให้ติ๊บข้าวมานะ เอาพายติ๊บข้าวไป
ต้องใช้แมสไหมอ่ะ
ไปไหนไม่อดตายหรอกเราอะไปไหนก็มีติ๊บข้าว
เดี๋ยวมาตัวเปล่าก่อนนะคะเดี๋ยวกระเป๋ายกให้นะ
โอ้เดี๋ยวเขายกให้ไม่ต้องยก
กระเป๋าไหนถือได้
อ้าว
กระเป๋าไหนถือได้ถือ งั้นหนูถือ
หนู หนูเดินเลยค่ะหนู
ยกส่งให้ครับ ใช่ครับ
โอ้ย
หนุ่ม ไอ้หนูไอ้หนู เอ็งไปต่ออ่ะไม่ต่อช่วยยกลังมาตรงนี้เดี๋ยวมาให้รถเดี๋ยวเอ็งต้องไปต่อไหม ไม่ได้ยกลังมาหน่อย
มาหอดแล้วจ้าพี่น้อง ถึงทะเลแล้ว นี่จ้าทุกคน มาฮอดบ้านพักแล้วเด้อ ห้องพักน้องเนย น้องเนย ทะเลงามมากทุกคน สดชื่น ดูทุกคน ทะเลสวยงามอีหลี เมื่อย ว้าว พี่น้อง มาฮอดแล้วนี่ เจ้เพิ่นให้อยู่ ติดริมทะเลเลยจ้ะทุกคนจ้านี่ สวยงามเวอร์วังอลังการมากทุกคน หาดทรายแก้วจ้านี่ ว้าว เป็นไง โอ้ เป็นไง เป็นไง
ชมพูเลย
สวยไหม
ห้องสวย
ห้องสวยมาก
เปิดไฟตรงไหนอะ
โอ้ย จะเปิดทำไมเนี่ย
น้องนอนรอนะ
ไป โอ้ย ทำไมน่าเกลียดจังเลยอะหนู
หนูมากเลยนะหนู
โอ้โห พี่น้อง เฮารีวิวห้องอยู่หาดทรายแก้วเนาะจ้ะ สวยงามจ้ะทุกคน ว้า ทะเลเห็นบ่
จ้า
สวยงามมากค่ะ
ทำไมพี่มีเตียงเสริม
ไม่ หนูจะนอนนี่ก็ได้ นี่นอนกับพี่พรเนี่ย
โอเค
ถ้าหนูอยากนอน นอนนี่นะ เทียนเนี่ย เนี่ย นอนเนี่ย
โอเค
โอเคใช่ไหม
นี่นะ นี่นะ นี่
โอเค ใช่ปะ
เอาน้ำใส่ตู้เย็นด้วยนาง เอาหิวน้ำ ชงกาแฟมันจักซองดู
ตื่นตอนไหน โอ้ย ตื่นตอนไหนก็ตื่นวะ เฮ็ดงาน
นี่ห้องน้ำ ว้าว ทุกคน ห้องน้ำสวยงามมากเลยจ้ะ โอ้โห สุดยอดจ้า ห้องน้ำก็สวยงามจ้ะทุกคนจ้า โอ้ ห้องนี้ก็งาม เออ ดีอ่ะ เป็นไง งามป่ะ สวยไหม ตื่นเต้นไหม ดีใจมากใช่ไหม เป็นไงเห็นทะเลครั้งแรก สดชื่นเลยใช่ไหม ห้องสวยด้วย ทำไมทำได้ มาทะเลครั้งแรกพี่น้อง เออมันดีนะมันมีเตียงคู่แล้วก็เตียงเดี่ยว หัดอยู่พุ่นนี่มีเตียง เดี่ยวแถมหน่อย สุดยอดสุดยอด สวยงามพี่น้องห้องสวยงามนี่ มีสองเตียง นอนผู้เดียวอันนี้นอนสองคน นอนห้องละสามคนจ้ะพี่น้องจ้า ห้องน้ำสวยงาม สวยงามมากพี่น้องป๊าด สวยงามจริงเลย น้ำใสใสพี่น้อง
แล้วกุ้งเหรอใส่ละ เรียนกันได้หน่อยเอาไว้ในกล่องโฟมเลยอันแกงซื้อใส่เหรอ
วันนี้เราอยู่ที่โรงแรมนะเนยเราจะมารีวิวเตียง กระโดดได้หนุบหนับหนุบหนับ หมอนนุ่มตรงนี้นุ่ม
ใช่ไหม
ผ้าห่มนุ่ม
ใช่ไหม
ชอบมากเลย แล้วอีกอย่างก็แถม มีเตียงเสริมให้ด้วย
เย
แล้วใครที่อยากแบบว่าอยากนอนดูวิวก็สามารถดูได้เพราะตรงนี้เป็นทะเล
้ เย้
และง่วง
เย
แล้วใครที่ไม่ง่วง้นะคะ
เรามีความสุขมากๆเลย
ก็เรามี ทีวีด้วย
เย
และใครที่กลัว้ว่าตัวเองจะร้อนนะคะที่นี่มี
เตียงกับนุ่มนุ่มพี่น้อง
นุ่ม ที่นี่มีแอร์ด้วย แล้วถ้าใครนะคะเอาของอย่างเช่นแบบทองหรือว่านาฬิกาอะไรแบบนี้มานะ เราก็มีตู้เซฟให้ด้วยที่นี่นะแนะนำมากเลยสามารถจองที่ Facebook ได้เลยใครที่จะมาที่เสม็ดนะแนะนำแต่ว่าที่นี่
สองคนนี้ก็มาครั้งแรก พี่น้องสองคนนี่ก็มาครั้งแรกเนาะตอนที่สาวน้อยมานั้นมาอยู่อ่าวลุงดำเนาะจ้ะแต่นี่เป็นหาดทรายแก้วแต่ว่าบอนนี้งามแห้งพี่น้องบอนนี้งามแห้งแล้วก็ห้องก็สวยงาม เตียงก็นุ่มเนาะจ้ะ
นุ่มแบบนุ่มมากๆ 100%ใครไม่เชื่อมาลองดูได้เลยใช่ไหมพี่หน่อย
ใช่ ก่อนอื่นนะก่อนอื่นก็สิขอขอบใจเจกับเฮียเนาะที่พา
พวกเรา
ลูกน้อง มาพาลูกน้องมาเที่ยวเนาะมาเที่ยวมาชมบรรยากาศทะเลที่สวยงามมาพักผ่อนเนาะจ้ะก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะขอให้เพิ่น มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยตลอดปีตลอดไปมีความสุขหลายๆยิ่งขึ้นเด้อจ้ะ ก็คลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเราจะไปหากินข้าวอาบน้ำอาบทาเนาะจ้ะคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
นี่มาจะเกะ
บ๊ายบา
ผิดพลาดบัก
ย
เอ้ยไม่ใช่หลานเจ๊มาจะเกะเอาส้มแช่เย็นเดี๋ยวลูก
เดี๋ยว ผิด เจนะ
กุ้งไม่เอาส้มแช่เย็นนะ
นั่นคือเจ๊นะคะ
ถูกใจ
ผิด
ที่
ไหม
พลาดนั่นก็คือเจเนาะจ้ะที่พา
นะ เนี่ยเปิดนี้ดิ
ลูกน้องมาเที่ยวเนาะจ้ะเพิ่นใจดีหลาย
ถูกใจป่ะถูกใจเนอะ
โอ
นี่เอาทำไมมาเปิดล่ะ
้ยกอดกัน
ใจไม่ได้ให้ด้วย
ยาย
ค่ะขอบคุณนะคะเจ
พี่น้อยอวยพรพี่น้อยอวยพรยายได้ดีมากเลย
ดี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  ป้าละยายรักใครรักจริง
ไม่ต้องเปิด
ไม่ว่าปากหวาน ก้นเปรี้ยว
อันนี้ของใครอ่ะ
ของมึงอะเด็กว่าของใคร
ก็ยายเป็นผู้ให้เนาะยายเป็นผู้ให้พี่น้อยก็ต้องอวยพรยายก็ถูกแล้วไง
มาเช็ดตัวของยาย ดีดี
นี่
รักเจ๊นะคะ
ก็บอกไรตาหวานไม่มาเป็นตาเสียดาย
เสียดายเนาะ
แล้วลมเย็นเนาะ
ของเรา
น้อยดูบรรยากาศเลย
ใช่บรรยากาศดีมากค่ะ
รัก ฝังตึงใจ
พรงามไหมถ่ายรูปไว้เก็บไว้ดูพร
ในหัวใจที่อ่อนล้า
เดี๋ยวแมลงซื้อเบียร์มากินตรงนี้
แมลงก่อนนะวันนี้อย่าพึ่งนะ
แมลง
พอดีนี่
โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าเมื่อกี้กะเจเพิ่นเข้ามาเนาะ กะตอนนี้กะ สาวหน่อยก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเพื่อพี่น้องบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่สาวหน่อยได้ลงไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะจ้ะ
อาจจะมีคลิป
แล้วกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวหน่อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้อง
อาจจะมีคลิปตอนลงไปเล่นทะเลก็ได้นะ รอติดตามดูด้วย
ก็ โอเครอติดตาม คลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะว่าอาจสิมีหลายๆคลิปเลยแหละจ้ะพี่น้องจ๋า
ส่วนใครที่อยากจะมาที่พักที่นี่ที่เสม็ดนะก็เดี๋ยวให้พี่น้อยลงชื่อของภายใน Facebook ที่เป็นเจ้าของที่นี่นะ
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องจ๋าสวยงามหลายจ้า